งานแต่งคนจนวันนี้เอาอุจจาระพงมาแล้ว
เข้านอนกันดีกว่าครับ
ท่านจะได้พบกับ หลายประเภท ขนมจีนน้ำยาป่า สูตรลาวลาว ลาวอีสาน บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง แซ่บกินสูตรพญากง ช่วงนี้เป็นวันพันพระ วันพระงดบ้น แซ่บบ่ลืมกามลืมซิมตัวแดง ไม่ต้องชิมกินเลย ไม่มีกระชายก็ไม่เป็นไร กินได้สองคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอย
ประหยัดแม่ได้ยินนั่นแหละครับ
ฮอบฮึมฮอบฮึมฮอบฮึมวันนี้ที่บ้านน้องคูณก็มีมีบุญเออวันนี้เป็นบุญอะไรไม่รู้ ใกล้บุญข้าวสากไปบุ
ช่วยเหลือจากเจ้าไฮเก่า
อาจจะใกล้บุญข้าวสากแล้ว คุณย่าแม่มันก็ไม่สบาย
แล้วเรื่องที่ไปกินเหล้าต่อจนเมา นี่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าลูกชายแม่ กินเหล้ากินเบียร์ก็แค่พอเป็นพิธีเท่านั้น บอกของสักครั้ง
ตามสบายก่อนนะครับ
น้ำท่วมเมืองเลย ขาดอาลาด แซ่บ
โจ้ทนเห็นไอ้โต้ทำ
นอนเพิ่งตื่น
ไม่ได้จริงครับแม่
สูตรลาวๆวันนี้วันพระใครทำบุญแล้วยกมือขึ้น ใครไปทำบุญแน่แล้วยกมือขึ้น ใครจะพาไปรวยก็ยกมือขึ้นเพื่อนศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดกินแจวผู้ใดกินแจว ใครกินแจว กับหนึ่งปลานิ่น ยกมือขึ้น
คุณแม่จะยังไงเหรอคะ
จะอะไรล่ะครับ
<laughs>
แล้วคุณทำตามที่ท่านสั่งแบบที่บอกกับทิพย์หรือเปล่าคะ
บอกครับ
แซ่บ ของมาจากวัด ของมาจากวัดเขาจะเอาไปทำบุญวัด
ผมจะบอก
เขาเรียกว่ารับเศษพระ
จะได้ไม่มีปัญหากับวันนี้อีก ไปนะครับ
คุณเราก็มากินซุปเปอร์มาแท้ สูตร สูตรโบราณ
อะไรครับ
วันนี้ไม่ได้เข้าเวรออกเวรเช้าพักเวร นอนทั้งวันพรุ่งนี้จะไปหาหมอ พรุ่งนี้ไม่น่ากับหมอเช็คกระดูก อืม ทำเองแซบเอง
สิ
เยี่ยม
วันนี้ที่คุณบอกว่าเครียดมาก
เอา
จริงๆแล้วไม่ได้เครียดเรื่องที่พี่ต่อจับผิดเรื่องงาน
คือมีแต่ผัก <laughs> สรุปแล้วมีแต่ผัก
หรือ
ทางชัยภูมิเป็นจังไดฝนตกบ่ชัยภูมิ
ที่พี่ต่อกำลังคบกับหนูดีมากกว่ากันคะ
สามสวนบ้านแท่น มีแต่ตั๊กแตน วันนี้ได้ตั๊กแตนมาหนึ่งโลโลละสองร้อยบาท ป้าคมกับป้าจอมเอามาส่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แซ่บ โซก คน วันนี้วันพระงดปล้น เด้อ
สวัสดีค่ะคุณป้า
อันจะ
ดีวันนี้พอจะมีเวลาแวะ
เอา
หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ไปใส่อีก
ป้ารู้สึกเวียนหัวแปลกๆนะ
<laughs> ยายมองคือกบแต่ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งเหรอ
วันนี้วันทำงาน บ้านป้าไม่มีใครอยู่หรอกจ้ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวดีแวะเข้าไปหาก่อนไปทำงานนะคะ
ได้เดี๋ยวตอนเย็นจะร้องให้ฟัง
ไม่รบกวนเลยค่ะ ได้ค่ะ ค่ะไว้เจอกันนะคะ
เอาเพลงเอิญหนึ่งเอิญเส้นมหนึ่งห้องคือน้องเอิญหาวะ นานมาแล้วทางราชบุรี
คอนโดมาทำ
เป็นยังไงเพื่อนจราจร
ไม่งั้นตุ้มไปส่งที่ทำงานนะคะ
ฝนตกไหม ราชบุรี
แล้วเมื่อไหร่ตุ้มจะกลับบ้าน
สิบโมงมีนัดประชุมนะคะ มีอาทัศน์พี่ต่อตุ้ แล้วก็คุณโซ่ค่ะ
พี่เป็นห่วงตุ้มนะ
อร่อย จริงจริง ทางไทยนี่ฝนตก แล้วก็เจ็บจิบนะจิบโป้มจิเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจีนายเหรอ ไว้ให้แด่
แม่เองจ้า เชิญค่ะแม่ แม่ให้หมอดีมาตรวจร่างกายให้แม่พอดี เห็นส้มแป้นว่าหนูติ๊กไม่ค่อยสบาย แม่ก็เลยรบกวนหมอดีให้ขึ้นมาตรวจดูให้หน่อย
ใครขอเพลงมาจะจัดให้ตอนเย็น
ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกค่ะ เอาเถอะนาไหนๆหมอดีก็มาแล้ว เออ ไม่ต้องเกรงใจนะ